วันนี้ยายวรรณจะพามาทำ ผลไม้ถาดจ้า เริ่มด้วยเราก็จัด มะม่วงจ้ามะม่วงแก้วอุ้ยสีทองสวยน่ากินน่ากินอืมเดี๋ยวจัดก่อนนะ
มะม่วงแก้วขมิ้น
อันนี้ก็จะเป็น ใช่แก้วขมิ้นอันนี้ก็จะเป็น คุณกรอก <laughs> มะกรอกสดดูนะเทลงไปเลยพี่น้อง มีเท่าใดก็จัดเข้าไปให้งามๆเลยจ้า ผลไม้ถาดนะคะวันนี้นะคะมีอะไรใหญ่ในตู้เย็นใหญ่ออกมาจัดใส่หมดเลยจ้านำเสนอตัวนี้ก่อนจ้า อันนี้ น้ำปลาหวานจ้าอันนี้พริกเกลือจ้าทุกคน